สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นโค้งสุดท้ายล่าง ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้มาสรุปโค้งสุดท้ายล่างนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะคะ อาจารย์ก็จะค่อยๆสรุปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้เลยนะคะ โค้งสุดท้ายล่างนะคะ ตั้งแต่ที่เราเรียนมาโดยเฉพาะหลัก10ล่างนะคะ จากชุดมาตรฐานเราจะได้ตัวเด่นขึ้นมาถึง2ตัวด้วยกันก็คือ เลข2กับเลข3นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลย มันเสมอกันนะคะท่านผู้ชมที่2กับ3นี่ค่ะ หลัก10ล่างในชุดมาตรฐานนะจะ มีตัวมายากก็คือ 5540 นะคะมีทั้งหมด4 3ตัวนี้นะคะ3ตัวมันซ้ำเลข5ตัวหนึ่งแต่ถ้าดับชนเด่นก็ให้เลือกที่เด่นนะคะทีนี้ตัวเลขที่ทำได้นะทั้งหมด7สูตรด้วยกันจะได้ตัวเด่นที่2กับ3ซึ่งเสมอกันที่6สูตรนะคะ และจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็น สูตรตัดสินเนาะก็คือ สูตรนี้เอามาจากเล่มที่33นี้ได้6 8 9 2 1 5อันนี้สูตรนี้ก็เดินดีนะคะหลุดไปแค่งวดเดียวก็จะไม่มีแนวทางของเลข3ก็จะเด่นไปที่เลข2ที่อาจารย์ใส่ให้นะแต่ก็เลือกไว้2ตัวเลยนะคะจากสูตรที่เรา ใช้นะคะ มาแทบทุกงวดเลยก็คือ7สูตรนี้นะคะ2 3 2กับ3คือได้เลข6นะ6สูตร จากที่เราทำมา7สูตรถือว่าสูตรไม่ทะลุมา7สูตรนะคะ แต่เช็คมาแล้วก็ได้ตัวที่เยอะๆที่สุดก็คือเลข2กับเลข3อาจารย์ก็มาเขียนไว้ตรงนี้นะ2กับ3 2ตัวนี้2แล้วก็3ทำแบบนี้เลยก็ได้เนาะ2ตัวนี้2 3ใส่นี่ไว้ตรงกลางแล้วกัน โอเค2 3นะคะทีนี้ หลัก10นะคะจะมีของชุดพิเศษนะซึ่งมีตัวเดินอยู่5-6ตัว5ตัวนะคะ5ตัวถ้า6ตัวมันในชุดมาตรฐานถ้าชุดพิเศษอาจารย์ก็ลอง เช็คมาให้นะ มันจะได้ถึง4ตัวด้วยกันก็ตรงนี้เลยนะคะก็คือแนวทางของชุดพิเศษจะได้0 1 2 3นะคะ ถ้าจระเข้ฟาดหางเอา0อยู่มันก็จะเป็น1 2 3นะ1 2 3 3ตัวนี้ ก็คือ0 1 2 3อาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็น1 2 3ในแนวทางของหลัก10นะ แล้วก็ในหลัก10อีกแบบตัวเดียวนะคะก็จะได้เป็นแนวทางของเลข1มันก็จะมาชนของสูตร0 1 2 3นี่เพราะถ้าคัดเอาจริงๆก็จะเป็น1 2 3แล้วถ้าเด่นสุดๆก็2กับ3ก็ชนตรงนี้2กับ3เราก็ไม่ทิ้งเลยนะอาจารย์ก็ลองเช็คดูนะทั้ง1ทั้ง2ทั้ง3เดี๋ยวจะมีตะกี้นี่นะ1 2 3 0 1 2 3อาจารย์ก็ชอบแค่1 2 3นี่นะคะเอาแค่3ตัวนี้1 2 3ในชุดพิเศษนะ หลัก10เหมือนกันนะ เห็นไหมคะ ตัวชนก็แอบเป็น2 3ด้วยเหมือนกัน แล้วจะเป็นแบบ ชุดเดียวตัวเดียวหลัก10เผื่อใครไม่ได้ดูทุกคลิปนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะสรุปให้นะเป็นแบบคร่าวๆให้นะคะ หลัก10เนาะ ที่เป็นเลข1นะคะ นี่ค่ะตัวนี้ แนวทางของหลัก10ล่างนะคะ ที่จะได้ตัวเดียวก็คือแนวทางของงวดนี้1ที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นไม่1ก็เป็น6อาจจะ1เพิ่มเป็น2หรือว่าลดเป็น0 1 2หรือว่า6เลขตัวแทนนะแต่ถ้าตามสูตรมันจะได้ที่เลข1นะคะเลข1ถ้าเราเอามาจับกับแต้มมันก็จะเป็น1718แบบนี้นะคะ1718เนี่ย แล้วแนวทางของหลักหน่วยนะคะบางสูตรที่อาจารย์ไม่ได้ให้มันก็จะมีแบบตัวเดียวเหมือนกับหลัก10เนี่ยมันจะได้ที่เลข1เลข7นะคะแบบนี้ มันก็จะเป็นชุด อย่างถ้าเป็นมาตรฐานนี่ ในหลักหน่วยของชุดมาตรฐานมันจะได้ตัวเดียวคือเลข7เลข7นะตัวเด่นสุดเลยเลข7หน่วยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะหาก่อน แล้วยังมีชุดพิเศษที่อาจารย์พอจำได้นะมันจะไม่ชนเลยนะคะท่านผู้ชมมันจะมี5กับ5กับเลขตัวแทนนะ5กับ0นะถ้า5กับ0ก็อาจารย์ก็แอบชอบ5นะหลัก10นะอันนี้คือตั้งหาก เป็นเลข5เห็นไหมมันจะไม่ชนกันเลยนะ0 1 0 1 2 3แล้วก็มี1อันนี้แล้วก็ชุดพิเศษก็2กับ3และอันนี้ก็5กับ0นะอยู่ที่ บอกแล้วนะคะว่าอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะชอบแนวทางของสูตรแบบไหนนะ แต่ล้วนแล้วก็เป็นสูตรเก่าทั้งสิ้นน่ะเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดไปเรื่อยๆดีกว่าถ้าเจอตรงไหนแล้วก็ให้ดูเลย นะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของหลักหน่วยนะที่เราตามอยู่อันนี้จะเป็นสูตรแบบร้อยมาลัยนะคะ สำหรับสูตรนี้จะได้เป็นแนวทางของเลขคี่นะคะเนี่ย จะเป็น1 7 9 1 3 5นะ และอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นแนวทางของหลักหน่วยหลักหน่วยล่างเหมือนกันแต่ว่าได้เลขคู่อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ชนกันใช่ไหมเราก็สามารถเลือกทั้งได้ ทั้งแบบคู่คี่เลยนะทั้งคู่ก็ได้คี่ก็ได้ อันนี้แบบร้อยมาลัยเนาะแล้วจะมีหลักหน่วยแบบเดินยาวๆนะ รู้สึกจะยาวกว่าสูตรนี้แล้วก็ตัวเลขมีอยู่แค่4ตัว อันนั้นน่าจะเป็นเลขคู่ แต่อาจารย์ก็เคยวางให้ไปแล้วนะคะวางให้ไปเรียบร้อยแล้วเป็นแนวทางของหลักหน่วยที่เอาไปจับกับหลักสิบนะคะ แบบ4ตัวกับ4ตัวเจอกันเนาะเดี๋ยวเขาให้ดูนะคะ ต่อมา เอาเฉพาะสูตรที่สอนนะสูตรที่ไม่สอนก็จะไม่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ2ตัวมาตัวหนึ่งใช่ไหมนี่ค่ะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก79นะ2ตัวนี้จะเป็นเลขตัวจริงกับเลขตัวแทนนะถึงเวลาก็ตรงนี้เลยนะ2เนี่ยมันชอบมาแถวหน้านะแต่งวดแรกก็จะมาตัวที่2 2 7 7 กับ2ถ้าเป็นสูตรนี้มันจะไม่เคยมาด้วยกันเลยนะคะแต่มันก็มีโอกาสมาได้เป็นบางสูตรที่อาจารย์เคยบอกว่า น่าจะเป็น งวด ไหนเนาะอาจารย์จำไม่ได้นะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันนะ แล้วมันก็มาทั้ง2ตัวเลย สำหรับถ้าเป็นสูตรนี้มันก็2กับ7นะอยู่ที่ท่านผู้ชมเลยนะคะอาจารย์จะสไลด์ให้ดูเป็นตัวเด่นเฉยๆนะ เนี่ย4กับ9มันมาเลข9นะออก7 9แล้วก็ต่อไปมันก็จะมาแต่แถวข้างหน้าถ้าตัวข้างหน้าก็จะเป็นเลข2นะตัวข้างหลังก็จะเป็นเลข7นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีตัวเด่นนะคะ สำรองอยู่ที่3553สำหรับสูตรนี้ อันนี้จะเป็นหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างอันนี้จะเป็นแบบ5ตัวแบบ25ชุดนะ นี่ค่ะมันก็จะมีตัวเด่นอยู่ที่27ถ้าเป็นแต้ม9นะคะถ้าเป็น35ก็จะเป็นแต้ม8หรือว่าจะเป็น17ตัวนี้1กับ7เพราะว่ามาถึงตอนนี้แล้วหลัก10ตัวเดียวเราก็มีเลข1เหมือนกันนะ17ก็ได้อยู่ตรงนี้ที่อาจารย์ใส่เนี่ย17หรือว่า27ถ้าไม่มาในสูตรนี้จะเป็นตัวนี้ที่อาจารย์สำรองไว้ให้คือ3553นะคะ นี่ อาจารย์ก็จะเอามาเช็คให้นะคะตัวเลข ชุดมีทั้งหมดนะ6ชุดนะที่เราเรียนมาจริงๆเลยเนี่ยได้6ชุด อันนี้แนวทางของแต้มนะคะ แต้มเนี่ยอาจารย์วางให้3สูตรนะคะ สูตรที่เดินดีๆ ทั้งหมดเลย3สูตรนี้มันจะชนแค่8กับ9แล้วบางครั้งเอาสูตรที่4มาช่วยเสริมก็ยังมีทั้งเลข8เลข9อยู่นะคะ แสดงว่างวดนี้ แต้ม8กับแต้ม9ก็เลยน่าสนใจนะคะ ก็จะอยู่ในแนวทางตามนี้เลย ถ้าแต้ม8แต้ม9นะคะ ตัวเลขแล้วก็เราก็เรียนสูตรอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามา มันก็จะมีตัวเลขนะคะ ที่ได้แต้ม คู่แรกเลยนะ ถ้าเป็นชุดมาตรฐานนี่ก็จะเป็น2กับ7ใช่ไหม2กับ7ตัวนี้เลย ที่ได้2 7นี่ ถ้ามาสูตรของมาตรฐานนะ2ข้างบนใช่ไหมหลัก10 2และข้างล่างก็7ถ้าเป็น3 7แต้ม0มันไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็น2 7นะสวยเลยนะ2 7นะคะ เนี่ยตัวแรกนะ2 7แล้วทีนี้เราก็เรียนไปเรื่อยๆนะคะ2 7ก็จะอยู่ในหมวดของแต้มเนาะ แล้วเราก็ทำสูตร4ชุดตรงนะ คงจะจำได้เนาะ4ชุดตรง เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะนิดนึงนี่ค่ะ งวดที่แล้วมาจนถึง42ก็ได้ตรง แล้วสำหรับงวดนี้ก็จะเป็น71 72 81แล้วก็82ก็แต้มก็ได้71แต้ม8 72แต้ม9แล้วก็81ก็แต้ม9มันจะมี3คู่นี้นะคะที่น่าสนใจก็7 71 72แล้วก็81นะคะอยู่ในหมวดของตรงนี้เลย71อันนี้แบบตรงนะแล้วก็72ตัวตรงนะคะ นะ มันก็จะเป็นตัวกลับของชุดนี้เป็น27แล้วก็เป็น72แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็คือ81ตัวนี้นะถ้ามาตรงนะคะ81ตัวนี้ก่อน นี่ค่ะ ของตัวนี้81นะ โอเค3ตัวนี้ แล้วก็จะมีชุดที่ทุกคนก็จะชอบกันนะคะก็คือชุดเด่นล่างนะคะ เด่นล่างก็จะมีตัวเลขนะดังต่อไปนี้เลยเนาะคิดว่า ถ้าทุกคนชอบในสูตรนี้ใช่ไหมก็จะมีตัวเลขที่เป็น6 7 8นะ ชุดหนึ่งแล้วก็4 3 2 1เนี่ยชุดหนึ่งนะคะถ้าเราไขว้กัน ทุกครั้งเลยนะมันจะไขว้แล้วเข้าตลอดเลยมีแค่งวดนี้งวดเดียวที่มาที่ตัวชนจะไม่มี2ตัวคือ10หน่วยจะมาแค่เลข0ก็คือมาเลขวิ่งนะเลข2สำหรับงวดนี้ก็ ตัวเลขไม่ชนกันนะคะท่านผู้ชมมันก็ต้องไขว้และเข้าถ้าสูตรเดินต่อนะตัวเลขที่เราชอบก็คือมี6 3 2 7 1 7 8 1แล้วก็71เท่านั้นนะคะตามนี้ก็จะมีชุด63นี่ค่ะ63แล้วก็36แล้วก็ 8118นะเพราะอันนี้มันต้องกลับตัวใช่ไหมมันก็ต้องยาวมาถึงตรงนี้เลย พอได้81สูตรเมื่อสักครู่นี้ก็8118ก็อยู่ในชุดเดียวกันอันนี้63ก็36ก็อยู่ในชุดเดียวกันนะ ทีนี้63 36 27 17 81แล้วก็7117ใช่ไหมอันนี้71แล้วก็ต้องเป็น17มันก็ต้องกลับตัวอันนี้เป็นสูตรตัวเด่น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับตัวแล้วก็27 27 72มันก็อยู่ในสูตรอื่นอยู่แล้วด้วยนะอาจารย์ก็กลับไว้ให้เลยนี่ค่ะจะเป็นตามนี้ ก็ยาวมานี่เลย ปึ๊บนี่เลยนะ ก็จะเป็น7117 7227 8118 6336เนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูต่อ8163ครบล่างใช่ไหม ถ้าครบล่างสูตรนี้เดินต่อนะคะท่านผู้ชมมันจะไม่มีแนวทางของเลข1ใช่ไหมมันจะไม่มีแนวทางของเลข1เลขที่อาจารย์ชอบก็คือ ชุดที่เป็น2772มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะ2772ก็ได้คู่นี้อยู่แล้วนะ ระยะทั้งหมด23งวดรวดเลยนะแบบไม่มีเลข1นะคะท่านผู้ชมไม่มีเลข1แล้ว2สูตรนี้ก็ชนกันนะ ถ้าเป็นแนวทางของครบส่วนใหญ่มันจะมีแต่เลข7เลข2นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็ครบล่างแบบ2สูตรจับชนกัน มันก็จะชนมาที่7024ตัวชนนะ คู่ที่เราทำแต้มได้จะมีชุดเดียวก็คือ72นะ ชุดนี้เลย72 7227นี่แหละทั้งไปทั้งกลับเลย เพราะว่าในสูตรอื่นเราทำได้ตัวตรงเป็นตัว72ใช่ไหม แต่ในชุดมาตรฐานมันจะได้27เนี่ยนะ เลยไม่ทราบว่าจะเป็น27หรือ72ก็กลับไว้ก็จบ นะอันนี้ก็แนวทางของเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวสูตรนี้ก็ตามนี้เลยเราก็ชอบที่อยู่27นะคะ27มันได้เลข2นะคะ อันนี้แนวทางของหลักหน่วยนะคะชุดมาตรฐาน เราก็ได้ที่เลข7ตัวเดียวเลยนะคะตัวเด่นตัวเดียวเลยเลข7เนี่ยก็แนวทางของเลข7เนี่ยหลักหน่วยตัวนี้เลข7นะคะ ไปกับชนกระทบกับเลขตัวเดียวนะคะที่เป็นเลข7คู่นี้จะเป็นคู่17นะ แล้วหลัก10ก็ ไม่1ไม่2ไม่3นะแล้วในอีกสูตรหนึ่งสูตรเดียวมันได้72นะคะเห็นไหม มันไม่ชนกันทุกสูตรนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่ว่าใครจะชอบแนวทางของตัวไหน ที่อาจารย์ทำมาทั้งหมดระยะทางก็10กว่าวันมานี่นะคะมันจะได้ตัวเลขที่ กระจัดกระจายกันนะคะและจะมีอยู่สูตรหนึ่งนะที่มันจะได้ ชุดนี้นะคะท่านผู้ชม ชุด36ชุดนี่นะคะ เดี๋ยวจะลดลงกันหน่อยแล้วกันจะได้เห็นทั้งหมด นะ36 ชุดนะคะมันจะมีตัวเด่นนะคะก็คือ6 7 8ถ้าอาจารย์แถม5มาด้วยจาก ตัวเด่นล่างแบบ10สูตรจับชนกันมันจะอยู่ในแนวทางของ5 6 7แล้วสูตร3ตัวเดินดีระยะยาวนะมันจะเป็น6 7 8เพราะฉะนั้นจะเป็นรอยดินสอที่อาจารย์เขียนไว้เนี่ยเลขสวยๆก็คือ5 6 7 8นะคะส่วนอีกบรรทัดหนึ่งถ้ามันมาสูตรนี้มันจะต้องคนละบรรทัดกันสูตรแรกที่อาจารย์สอนไปควบคู่กับ6 7 8ก็จะได้ที่1 2 3ใช่ไหมตัวเลขไม่ชนกันนะ1 2 3ใช่ไหมท่านผู้ชม1 2 3ฮะ1 2 3ก็ตามนี้เลยถ้า1 2 3ก็จะไขว้กับด้านบน ก็ชอบตัวไหนก็ลอง กลับตัวดูเนาะโดยเฉพาะ มันจะมีสูตรเด่น4 3 2 1ใช่ไหม สูตรหนึ่งได้1 2 3อีกสูตรหนึ่งได้4 3 2 1ก็จะขยับมาถ้าจะยิงยาวไปหมดนี่ก็ไม่เอาตัวเดียวก็คือ สูตรจระเข้ฟาดหางนะคะก็คือเลข0ถ้ามาก็ขอโทษไว้ด้วยแล้วกัน ตัวเลขที่ชอบแถวล่างก็1 2 3 4 5เอาหมดนี่เลย นะตัวเลขข้างบนนี้ก็5ตัวนี้ใช่ไหมไปเจอกับ5ตัวนี้ก็เอา5 6 7 8แค่นี้พอนะคะเพราะงวดนี้อาจารย์ทำมาก็ยังไม่เจอเลข9เลยเนาะ เจอเลขก็ที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่แค่5 6 7 8แล้วถ้าคนละบรรทัดกันนะ7 1นี่คนละบรรทัดกัน แล้วก็7 2ก็คนละบรรทัดกัน7 1นะคะนี่วงกลมไปเลยแล้วก็7 2คนละบรรทัดกันแล้วก็8 1นะคะแต้ม9คนละบรรทัดกันแล้วก็8 1 1 8ใช่ไหมแล้วก็1 7 7 1ตรงนี้1 7 7 1หรือ7 2แล้วต่อ6 3นะคะท่านผู้ชม6 3ก็แต้ม9นะคะก็ได้อยู่นะ6 3ก็คือชุดนี้ต่อไป6 2นะคะท่านผู้ชม6 2ก็แต้ม8คนละบรรทัดกันเหมือนกันก็คู่นี้เลย6 2 2 6ก็เป็นชุดที่อาจารย์คัดให้ไว้นะคะอยู่ใน36ชุดเช่นกันก็คือตัวนี้แหละ คู่นี้6 2 2 6ก็เป็นแนวทางของแต้ม8เหมือนกันใส่สีให้ทึบเลย ตรงนี้เลยคู่นี้ ก็อยู่คนละบรรทัดกันต่อไปก็เป็นชุดที่เป็น3553นะคะก็คือชุดนี้ แต้ม8นี่ค่ะ งวดนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าตัวเด่นๆนะคะท่านผู้ชมที่เราทำได้ก็คือ1771กับ2772เนี่ยมันจะ มีเลข เขาเรียกอะไรคะเลขล่างเลขติดล่างนะคะอยู่แค่ชุดเดี๋ยวชุดไหนมีเลขติดล่างที่จับมานี้อาจารย์จะวงกลมให้แล้วกันเนาะเลขติดล่างนะคะก็มีชุดนี้นะคะ71 แล้วก็17มีเลขติดล่างนะคะ แล้วก็7227เนี่ยจะไม่มีเลขติดล่างนะคะถ้าเลขติดล่างหลุดมันก็อาจจะมาได้ถ้าเลขติดล่างไม่หลุดก็อาจจะไม่มาในสูตรนี้ แล้วถ้า8118นี้มีเลขติดล่างนะคะที่เราจับได้ทั้งหมด1 2 3 4 5แล้วก็6ชุดเนี่ย มีทั้งหมด6ชุดนะคะตรงนี้เลย6ชุดที่ทำมาได้นะ1 1 8 1 1 8นี่มีเลขติดล่าง แล้วก็6336นี่ก็ไม่มีนะคะ62ก็ไม่มี3553ก็ไม่มีเลขติดล่างจะมีเลขติดล่างแค่81กับ71 81ตรงนี้เลย แล้วก็71 81 71นะคะอยู่แค่นี้ ถ้าเน้นก็2ชุดนะคะก็คือคู่นี้ คู่ที่อาจารย์จะใส่เครื่องหมายถูกให้นี่ก็คือ1771ชอบตัวไหนก็กลับตัวแค่นั้นนะคะแล้วก็8118นี่ค่ะแค่นี้นะ ถ้ามีเลขติดล่างนะ ถ้าจับเป็นคู่แล้วนะ อาจารย์ก็ไม่ทราบว่าเลขติดล่างจะเดินต่อหรือไม่นะคะ อาจจะหลุดก็ได้ หรืออาจจะเดิน ก็แล้วแต่ ตามนี้เลย จัดให้นะทั้งหมดงวดนี้ก็1 2 3 4 5และ6ชุดนะ6ชุด6ชุดจริงๆมันก็แค่ ก็นี่คือไปกลับเลยนะ12ชุดใช่ไหม6ชุดกับ10ถ้าไปกลับก็12ชุดจาก100ชุดนะคะ100ชุดนะ ก็เหลืออยู่แค่12ชุด ตามนี้เนาะใครจะชอบแบบแนวทางแบบฟันเน่งๆเลยก็ คู่นี้นะคะ17หลัก17นะก็คือชุดนี้17หรือใครจะชอบแนวทางของ ถ้าเลขติดล่างดิอาจารย์บอกเนี่ยมีตามเครื่องหมายถูกนั่นแหละนะ มีตามเครื่องหมายถูกนะ ตามนี้แล้วกันเนาะ ทั้งหมดก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะในการเสี่ยงโชค จะเดินหรือไม่นะอาจารย์ไม่ทราบได้ต้องรอวันพรุ่งนี้นะคะกองสลากจะประกาศผลอาจารย์ฝากไว้ให้คิดนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ